เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันครับคลิปนี้ผมกำลังเดินทางเข้าไปที่สนามทุ่งหญ้าม้าจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เรามีนัดกับทีมร่มบินสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลครับในส่วนบรรยากาศที่เห็นตอนนี้ก็คือ1กิโลสุดท้ายครับก่อนที่จะเข้าสนามใครที่จะเดินทางเข้ามาที่สนามแห่งนี้ครับสามารถพิมพ์ Google Map แล้วตามเส้นทางมาได้เลย พื้นที่สนามแห่งนี้ครับโล่งและกว้างครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะทำการบินพารามอเตอร์ ใช่แล้วครับทริปวันนี้เรามีนัดหมายบินพารามอเตอร์กันครับพิเศษหน่อยสำหรับวันนี้ครับมีนักเรียนบินพารามอเตอร์คนใหม่ครับที่จะทำการ First Flight เป็นครั้งแรกจ่าปอนครับหรือจ่าแว้นนักเรียนฝึกบินพารามอเตอร์ของทีมร่มบินอุบลครับจะทำการ First Flight ในวันนี้ ป๋าเอกตะการครับจากทีมร่มบินอุบลครับพานักบินใหม่ครับมาขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเจ้าที่เจ้าทางก่อนทำการขึ้นบินจริงพร้อมด้วยครูฝึกบินครับครูบนจากทีมร่มบินอุบลและก็พี่บอยครับนักเรียนอีกหนึ่งท่านวันนี้มีทีมงานมาให้กำลังใจเพียบเลยครับตัวผมก็ไม่พลาดเช่นกัน สำหรับ flight แรกของวันนี้ครับน้องคอปเตอร์ครับจะ First Flight พารามอเตอร์3ล้อครับหลังจากที่แบกบินอยู่นานครับบ่นว่าหนักเครื่องพารามอเตอร์ท250ครับเกี่ยวกับร่ม ITV
คอปเตอร์ผม first สามล้อครับผม ไปแล้ว ถ้า basic ได้อะไรก็ได้หมดแล้ว ไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวมาดูการลงจอดของน้องคอปเตอร์กันครับ
สวย
ลงได้สวยงามมากครับไม่บอกก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นการบินครั้งแรกนะเนี่ยคิวต่อไปก็จะเป็นตัวผมเองครับทำหน้าที่ test flight สำหรับเครื่องและร่มที่นักบินใหม่จะทำการบินครับ เครื่องพารามอเตอร์ไทยประดิษฐ์ VR 150 กับร่ม EPCO การทำหน้าที่ของนักบิน test flight ครับก็จะขึ้นไป test ตัวเครื่องร่มสภาพอากาศลงมาแจ้งนักบินใหม่ก่อนทำการขึ้นบินครับ โดยรวมหลังจาก test flight แล้วครับถือว่าเครื่องเนียน ร่มได้ลมกำลังดี แต่ที่นั่งหย่อนไปนิดนึงครับนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ บิน test เครื่องไป2 flight ครับแล้วก็ลงมาแจ้งอาการให้ครูฝึกได้รับทราบแก้ไขเบื้องต้นครับกับที่นั่ง harness ปรับให้มีมุมช้อนรับขึ้นมานิดนึง คิวถัดไปก็จะเป็นจ่าปอนครับหรือจ่าแว้นเองจะทำการขึ้นบินพารามอเตอร์ครั้งแรก
เบากว่าผมไม่มีปัญหามั้ง
พูดถึงภาพรวมการฝึกพารามอเตอร์แล้วครับส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณราวๆสัก 30-40 ชั่วโมง ฝึกแบบต่อเนื่องก็จะขึ้นได้ไวฝึกแบบมาบ้างเว้นบ้างก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานครับกว่าจะได้ขึ้นจริงจ่าปอนเล่าให้ฟังว่าครับฝึกตั้งแต่เดือนพฤษภาครับกว่าจะได้บินจริงก็พฤศจิกา ก็ด้วยสาเหตุที่งานค่อนข้างที่จะเยอะครับไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาฝึกบินเท่าไหร่ หลังจากนี้ก็จะเป็นภาพรวมการฝึกทั้งหมดครับที่จะเอามาใช้ในการบินจริงๆแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้จ่าปอนด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูการ First Flight ของจ่าปอนกันเลยครับผม
เออ ชูขึ้นชูขึ้น ตรงไปตรงไป
ดึงขวานิดเดียว ดึงขวาโอเคโอเคพอทำแขนนี่แล้วเติมเขามีความสูงมันยังไม่ทันได้ ยกเท้าเดียวยกเท้าเดียวมาเนี่ย หักซ้ายก่อนดึงซ้ายก่อน ดึงซ้ายก่อนดึงซ้ายไปเติมคันเร่งขึ้นอีกเติมคันเร่งขึ้นอีก เติมขึ้นอีก ดึงซ้ายนิดเดียวดึงซ้ายกับเติมคันเร่ง สวยสวยสวยไม่ต้องตกใจอยู่เดียวมีปัญหาหรอก โยกกับสร้างมันโยกเมื่ออยู่เสื้อเมื่อจะเฝ้าวัง
โอเค
โอเคโอเค ขวาที่ขวา ดึงขวาไปเนี่ยดึงขวากลับสนาม ค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงหัวว่ามันเลี้ยวก็ขึ้นค่อยๆขึ้น นั่นแหละนั่นแหละแบบลมที่มันเข้ากันละ ยักช่วงนี้หามพังคันเร่งเด้อมันเนียนๆเลย ไปยังไปยัง เอาอีกรอบนึงให้มันเลี้ยว คันเร่งเนียนๆคันเร่งเนียนๆสวยงามสวยงาม
แต่เครื่องนี้คันเร่งไอ้เครื่องเนียนดีใช่ครับ
เนียนบ่
เครื่องเนียนมาก
ไปทางคนละทั้งตรงไปเลยตรงทั้งทิศตะวันตกอ่ะละอย่าเข้ามาไกลรถเด้อ เพื่อสนามทดลองไว้ตลอดเวลา เครื่องลง
ดึงขวามา
ดึงขวามาแล้วดึงขวามา ดึงขวามาเลย ขวาอีกขวาอีกลึกแต่อยู่นิดนึงดึงหมด
พี่ปอนตาแว่น
ความสูงได้ครับไหลถึง บ่ไหลถึงผ่อนสุดเลย
มาอีก
ผ่อนสุด
ผ่อนเลยผ่อนเลยผ่อน
ผ่อนสุด
ต้องไม่ต้องให้ดับไม่ต้องให้ดับผ่อนซื้อ
ผ่อนซื้อเล็งทิศทางไว้
เขาไปหาครูเห็นครูเป็นน่ะ
แกลมเท่าไหร่วะ
ดึงขวา
ทีละมาหาเขาจะฝ่าดับเด้อเครื่องอ่ะ
มองไกลๆไว้
เอาเครื่องไว้เสื่อมหลักก็ต้องดับ
อันนี้ช่วงอะไรครับอาจารย์
ครับ อันนี้ช่วงกำลังคอคันเร่งครับแอปโพลงครับ เหลือดับเครื่องแล้วก็ปล่อยไหลครับ
นี่ลงครั้งแรก
โอเคครับ อันนี้
ลงจะไปต่อ
ไปต่อ
อีกรอบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเลี้ยวใกล้ๆนี่ก็ได้ไปเลี้ยวใกล้ๆนี่ ขวามา
เยี่ยม กักขวามา
ไหลไม่เรื่อยไหลไม่เรื่อย สู้มือไม่เรื่อย
ดับเลยดับเลย
ขออีกนะขออีกนะขออีกนะ
ขวาจังหน่อยขวาจังหน่อยขวาจังหน่อย ดึงขวาจังหน่อยดึงขวาไว้แซ่ไป สู้มือสู้มือดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง สู้มือสู้มือฟังดีๆฟังดีๆตอนลงหู เอวเอว
เฮ้ยสุดยอดยืนได้ด้วย โอ้ นักบินไหมครับสุดยอดมากเลย
ยันเป็นตะคิวครับพี่ ยันเป็นตะคิว
สุดยอดสุดยอด
ตะคิวเลย
ก็รีแลกซ์เอามือหนีบเข้ามาอีกเมื่อกี้มือกลางไปเนาะ มือกลางไป
เดี๋ยวจะพาครับเอาไหมครับ
เอาไหม
พี่กลับไหม
ก็ตามธรรมเนียมครับหลังจาก First Flight เสร็จแล้วครับก็มีการรดน้ำดำหัวเป็นสิริมงคลให้กับนักบินใหม่ครับบินได้อย่างปลอดภัยทุกๆ flight
ร้อยหาบินหาผู้สาวเลยจ้า เจ้านี่รู้เนี่ยนี่
เดี๋ยวมันเป็นช่องเรียบร้อยเลยนะไป
ร้อยวางยาคุย
เป็นที่เกต เป็นสุรินทร์ เป็นอุบล
แกนเป็นตะคิวครับตอนนี้ เพราะว่าที่ทางมันเหยียบสปีดบาร์อ่ะ
หลังจากนักบินใหม่ First Flight เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นการเก็บชั่วโมงบินของนักบินหลาย ๆ ท่านครับผม น้องท็อปจากร่มบินอุบลครับ กับเครื่องพารามอเตอร์ 4 จังหวะครับไบเล่ V5 ร่มโฟลคอสมอสไซส์19 เป็นเครื่องและร่มของคุณโบกี้จากทีมร่มบินศรีสะเกษครับ ต่อด้วยนักบิน test flight ครับ ตัวผมเองครับ วันนี้บิน 2 เครื่องเลย เครื่องทอ202 ครับ กับร่มโฟลคอสมอสไซส์19 เป็นเครื่องพารามอเตอร์ของพี่บอยครับ นักเรียนฝึกบินพารามอเตอร์ ยังไม่เคยเอาขึ้นฟ้า ตัวผมก็ได้รับหน้าที่ test เครื่อง CG และก็แรงผลักของเครื่องครับ เป็นครั้งแรกของตัวผมครับกับการได้บินเครื่อง p o l i n i t o จะว่าไปแล้วก็ติดใจครับ แรงผลักใช้เครื่องรอบน้อย รอบเครื่องมาเนียนไม่มีกระโดด CG ได้ที่นั่งสบาย บินฟรีอีกแล้วครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆสนามทุ่งหญ้าม้า สนามที่เหมาะสำหรับการฝึกพารามอเตอร์ First Flight และก็บินเที่ยวชมเก็บบรรยากาศครับผม พื้นที่สนามโล่งกว้างมีความปลอดภัยสูงครับสำหรับการฝึกบินพารามอเตอร์ ถึงเครื่องจะดับเราสามารถลงฉุกเฉินได้เกือบจะทุกที่เลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปิดสนามวันแรกครับ ช่วงก่อนหน้านี้สนามจะถูกน้ำท่วมจากฤดูฝน ในช่วงต้นหนาวอย่างนี้ เดือนพฤศจิกาน้ำเริ่มลด พื้นที่เหมาะสำหรับทำการบิน นักบินเก็บ flight อีกหนึ่งท่านครับ น้องเอ็กจากทีมร่มบินศรีสะเกษน้องเอ็กมาเก็บ flight กับร่มใหม่ครับ ดูเด็กฮาร์ลอน 3 ร่ม performance สูง ร่มเจาะอากาศได้ดีครับ บินเล่น บินเดินทาง ร่มผืนนี้เอาอยู่ครับ จะว่าไปแล้วผมก็มองหาร่มตัวนี้เป็นผืนถัดไปของตัวผมเองครับ ต่อด้วยอาจารย์โตครับจากทีมร่มบินสุรินทร์มาพร้อมกับเครื่องไทยประดิษฐ์ยามาฮ่ามีโอเครื่องจากกรุเก่าทำการ maintenance service เอามาโลดแล่นโบยบินอยู่บนท้องฟ้ากับร่มแม็กพาลา นักบินที่มากประสบการณ์เอาอยู่ทุกเครื่องทุกร่ม ไม่ว่าจะเป็น 3 ล้อ พาราแพน เครื่องแบก VR 150 หรือจะเป็นการบินคู่แบบ tandem แกก็บินได้ ถือว่าเป็นนักบินครบเครื่องคนหนึ่งของทีมร่มบินอีสานใต้ ต่อไปเป็นการเก็บ flight บินครั้งที่ 2 ของนักบินใหม่จ่าปอนครับ ตีเหล็กมันต้องตีช่วงร้อนๆครับ ใจนักบินมันกำลังมา สิ่งไหนที่พลาดไปตอนช่วง First Flight ก็จะได้มาเก็บทบทวนในครั้งที่ 2 นี้
เดี๋ยวไล่ไปเรื่อย เดี๋ยวก็ติด
เดี๋ยวให้ขึ้นพร้อมค่อยเติมคันเร่งเติมคันเร่งเติมคันเร่ง ยกเท้าขึ้นสูงอย่าดิ้นแบบนั้นยกเท้าขึ้นสูง
งอขาขึ้นสูงมั้งงอขาขึ้น
งอขาขึ้นใส่เอือก
ไหนบ่ไหนบ่
แล้วก็ขยับเท้าง
อขาใส่โหนกเจ้าของอ่ะ
นี่ได้
มือจะตกกับพ่อ ไหนบ่ไหนบ่
ขึ้นไปสูงแล้วค่อยเอามือช้อนนะ
ปัญหาจาก flight แรกครับตัวนักบินลงมาแจ้งเหมือนกันว่าไม่สามารถนั่งที่นั่งได้สบาย flight ที่ 2 นี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ set up อุปกรณ์ให้เหมาะกับตัวเองให้มากที่สุดและก็การเก็บ flight บินเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองครับไปเรื่อยๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักบินใหม่อยู่นะครับ คุณโบกี้จากทีมร่มบินศรีสะเกษครับรุ่นพี่นักบินจากสำนักเดียวกับผมเอง เครื่องพารามอเตอร์4จังหวะไบเล่ V5 ร่มโฟคอสมอสพาวเวอร์ไซส์19ร่มชนิดเดียวกับที่ผมบินอยู่ต่างกันแค่สีครับร่มตัวนี้เป็นร่มระดับ intermediate หรือระดับกลางช้าได้เร็วได้ในระดับหนึ่ง คอปเตอร์ครับบิน flight night พร้อมกับระบบไฟส่องสว่าง แป๊บๆก็มืดแล้วครับความสุขมันผ่านไปไวจริงๆทริปนี้เต็มอิ่มเพิ่มประสบการณ์ไปอีกระดับหนึ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ร่มบินศรีเกษ ร่มบินสุรินทร์ ร่มบินอุบล